หน่วยที่ 7 สุขภาพดี ยุคดิจิทัล Digital Health
ในปัจจุบัน เทคโนโลยีได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของมนุษย์ อย่างไรก็ตาม การใช้เทคโนโลยีอย่างเกินความพอดี อาจส่งผลกระทบด้านลบต่อสุขภาพทั้งในเชิงกายภาพและจิตใจ ซึ่งจำเป็นต้องมีการใช้อย่างเหมาะสมเพื่อรักษาสมดุลในชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี
การใช้เวลามากในการจ้องหน้าจอ สามารถก่อให้เกิดปัญหาด้านสายตา เช่น อาการอ่อนล้าทางสายตา รวมถึงอาการปวดบริเวณคอและข้อศอก อันเนื่องมาจากอิริยาบถที่ไม่เหมาะสมในระหว่างการใช้งาน นอกจากนี้ การใช้เวลาบนหน้าจอมากเกินไป ยังอาจส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับ ซึ่งนำไปสู่ปัญหาการพักผ่อนไม่เพียงพอได้อีกด้วย ผลกระทบเหล่านี้ หากเกิดขึ้นต่อเนื่อง อาจสะสมและส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพในการเรียนรู้ รวมถึงสุขภาพในระยะยาวอย่างมีนัยสำคัญ
การใช้โซเชียลมีเดียอาจนำไปสู่ความกังวล และเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นได้ ซึ่งบางครั้งอาจสร้างความเครียดจากการรับข้อมูลข่าวสารที่มากเกินพอดี ดังนั้น การดูแลสุขภาพจิตจึงเป็นสิ่งจำเป็นไม่น้อยไปกว่าการดูแลสุขภาพกาย
การป้องกันสามารถทำได้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น การนั่งในท่าที่ถูกต้อง พักสายตาอย่างสม่ำเสมอในช่วง intervals ที่เหมาะสม การลุกขึ้นเดิน หรือยืดกล้ามเนื้อในทุกชั่วโมง และการกำหนดระยะเวลาในการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ให้เหมาะสมกับความต้องการและสุขภาพ
ใส่ใจสุขภาพจิต ด้วยการกำหนดเวลาเล่นโซเชียลอย่างเหมาะสม เลือกติดตามข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ และหากรู้สึกเครียด ลองเปิดใจพูดคุยกับคนใกล้ตัวที่คุณไว้วางใจ เพื่อแบ่งปันความรู้สึกและคลายความกังวล
การสร้างสมดุลในโลกดิจิทัลไม่ใช่เรื่องยาก แค่ลองวางมือจากโทรศัพท์ ออกไปทำกิจกรรมเพื่อสุขภาพ และแบ่งเวลาให้กับผู้คนใกล้ตัว
การส่งเสริมสุขภาพที่ดีในยุคดิจิทัลนั้น เริ่มต้นจากการดูแลตัวเองอย่างมีสติ โดยการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ควบคู่ไปกับการให้ความสำคัญต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต การรักษาสมดุลระหว่างชีวิตในโลกออนไลน์ และโลกแห่งความเป็นจริง จึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างความสุขอย่างยั่งยืนในทุกมิติของการดำเนินชีวิต